กูจะไปไหนไม่รู้นี่
ส่วนผลลบทั้งหมด ห้าสิบ คนทั้งหมดนะครับ ผู้ที่อยู่ในโรงงาน จากกรณีเช่นนี้ที่โรงพยาบาล ปรากฏนะครับได้รับการตรวจ
คือตำบลแม่อ้อนะครับ แก้ไขนะครับตำบลทรายขาวนะครับสะสมเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้บวกหนึ่งนะครับสะสมคนงานนะครับ ซึ่งในส่วนของหอพัก
รักษานี่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเป็นผู้ป่วยนะฮะ ใช่ไหมครับ แพ้ป่วยเข้าโรงพยาบาล ติดง่ายก็หายง่าย สี่วันถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้จบสิ้นเดือนนี้ปกติละ
สี่ ถึงสิบห้าวันที่สิบห้าก็จะเป็นประตูตำบลแม่จันเทศบาลป่าซางแล้วก็อบตแม่จันก็ร่วมกันนะครับเปิดประตูระบบน้ำในระดับแล้วก็เข้าพื้นที่ทางท่านผู้ใหญ่บ้านก็หลวงก็หลวงก็นะครับผู้ใหญ่บ้าน ครับสีเหลืองและสีแดงไม่มีเสียชีวิตครับ เตียงตัวนี้ขยายเป็นเจ็ดสิบเตียงนะก็ดำเนินการ ซี ไอ ของโรงเรียนแม่คำกรณีก็คือก่อสร้างในวันพรุ่งนี้ที่จะนำเสนอก็ที่จะช่างผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นนายกอบต
ว่าอาจจะรับเชื้อน้อยมาก น้อยมากก็แล้วแต่ จะขีดวงอยู่ตรงไหนทาง